ไหนที่เกี่ยวกับ you
นั่งกินคนเดียวดูหนังก็กินได้น้อย
เฉพาะทุกไลฟ์สไตล์ตามใจ Gen Z ทั้งแพ็คทั้งสิทธิพิเศษ มาอยู่กับ you ดีกว่า
อิ่มแล้วกินข้าวเบิด
อยู่กับ you ยิ่งอยู่ก็ยิ่งคุ้ม
ขนาดตักข้าวมาแค่ทัพพีเดียวแล้วเนี่ย อาการเป็นไงบ้างหนู ก็ดีขึ้นค่ะมันก็จะเจ็บเป็นช่วงเวลา หนูพยายามกินยาให้หมดกินข้าวให้ตรงเวลา
อ๋อ เร็วแรงรู้ใจทุกเจนสุดๆครับ
แล้วก็ลดพวกพริก
เน็ตทรูโดนใจแต่ ชอบกันยกบ้านเลยเจ้า
คุยด้วยได้ไหมคุยได้ค่ะ
ใช้เน็ตบ้านทรูตลอดค่ะ Work from home ประชุมออนไลน์ work มากๆค่ะ
แล้วก็พวกพริกพวก อาหารรสจัดก็จะงดไปก่อนเลยดูหนูตักข้าวมากินบ่เบิด
ออนไลน์สลับกราฟิก VAI ค่อยถูกใจมันสิถึกใจวัยรุ่นหลายเด้อ
มันอิ่มมันกินอิ่มเร็วอ่ะ แต่ขอแค่ไม่ให้อ้วกออกมาแล้ว
ขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศทุกคนนะครับ
แค่นี้แหละอ๋อโอเค
ที่ช่วยโหวตให้ True Online เป็นแบรนด์เน็ตบ้านยอดนิยมอันดับหนึ่งถึง 11 ปีซ้อน เราจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อมอบนวัตกรรมสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่
อือหือ
เพราะเราเข้าใจในความต้องการของลูกค้าทุกคนครับ
True Online เน็ตบ้านอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่ใส่ใจทุกหัวใจของคนไทย เราพร้อมที่จะเชื่อมโยงเทคโนโลยี เติมเต็มชีวิตดิจิทัลของทุกคนในบ้าน และเชื่อมต่อทุกความสัมพันธ์ไว้ด้วยกัน
พยายามกินอาหารเบาๆใช่ค่ะเรากินอาหารเบาๆอาหารจืดๆเนี่ยแค่
พบกับความเข้มข้นของ Celluloid Special กับการ กลับมาของชอนเพนและเลโอนาร์โด
แต่ว่าหนูไม่รู้เป็นไรว่าเวลาหนูกินลงไปอ่ะ
ดิคาปริโอผลงานของสุดยอดผู้กำกับพอลทอมัสแอนเดอร์สัน
มันก็เนี่ยปวด
One Battle After Another และผมครับข่าวสารแวดวงภาพยนตร์และบันเทิงนะครับ
ท้องมันจะปวดท้องมากหนูก็ต้องรอให้สักพักก่อนแล้วเราก็จะกินยา
กับช่วงนี้ครับ Celluloid Beat กับผมนิชาและผมแคนอติรุธนะครับ
กินยาสลาย
เราพบกันในรายการเซลลูลอยด์วันนี้ครับเวลา 11นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข 24 ครับ
แล้วมันก็จะเจ็บ กินยาสลายปุ๊บ นั่งพูดคุยไปประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งมันก็จะเริ่มอาการเจ็บ ตรงแผล
True for You ขอเชิญคุณร่วมกิจกรรมสุดมันตะลุยสวนน้ำธีมภาพยนตร์ Columbia Pictures Aquaverse แห่งแรกของโลกครั้งที่
สวัสดีค่ะ
2 สนุกเต็ม speed กับเครื่องเล่นสุดฮิตทั้งโซน Zombieland Jumanji Hotel Transylvania และอีกเพียบร่วมสนุกได้ตั้งแต่ 26 กันยายน ถึง 6 ตุลาคมนี้ เพียงสแกน QR Code และตอบคำถามให้ครบถ้วน เพื่อรับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมสุดพิเศษ 24 รางวัล รางวัลละ 4 ท่าน แล้วพบกัน
ฟังพี่เบลล่าพูดถึงเทพไทยแล้วยังคิดอยู่เลยนะครับว่ายาสีฟันอะไรจะดีขนาดนั้น แต่พอได้ใช้ โอ้โห
Lovely
ปากสะอาดมาก สะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เมื่อคืนพี่ก็หมดไป
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง
6โลไปกินอยู่ไหนอ่ะ
ๆ ครับ
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Good Fresh Mint
แอฟเต็มที่กับทุกสิ่งที่รัก
ไปกินอยู่ไหน
เพราะแอฟใส่ใจตัวเอง ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานาและซิงค์ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน
ในไลฟ์
แบรนด์รังนกแท้
ยังไงอ่ะทำไมหมดไป6โปรอ่ะ6โปร6ขวดหรือว่ายังไง6โปร
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงินสมัครง่าย
เอาเชมฟื้นแล้วหรอหรือว่ายังไม่ได้นอน
กู้เงินอุ่นใจกู้ได้ที่ Promise
ไหลต่อนึกว่ายังไม่ได้นอน6ขวด
มันคุ้มอยู่ว่ามานั่งเคลียร์เจ้าของเนี่ย
สวัสดีค่ะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ เข้ามากินข้าวด้วยกัน
เอ้าพวกเจ้า ดอกวัดเลยวะ
ยังไม่ได้นอน
หน้ามันก็เป็นสีๆแต่ว่า โอ้สงสัยสีได้หลายเว้ยได้หลายอิหยังได้แค่สองตัว หากก็เกือบตาย ก็เป็นคิ้วกู แล้วมึงได้จักตัว กูได้หาตัว หาตัวก็50 บาทลงทุนไป10 บาทกำไรก็40 บาทหักค่าเล่นเจ้าของ15 บาทกำไรสุทธิ25 บาท โอ้ย ให้กูแหน่จักตัวกูขาดทุน ลงทุนไป10 บาท
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ได้มาซาวกำไรอีก10 บาท
หายไวๆที่โอกาส
หักค่าหักอีก 15 บาทกับหักค่าเคลียร์เจ้าของอีก10บาท
พี่ไปเลี้ยงเบียร์ได้หนูจะพยายามหายให้เร็วก่อนปีใหม่ <laughs> หนูจะพยายาม
กูลุกทุน 15 ให้กูแหน่
หายให้ทันก่อนปีใหม่
เออเออเดี๋ยวกูให้มึงตัวหนึ่ง เฮ้ย กูจ้อยก็จ้อย
เอื่อยค่ะปัจจัยใดค่ะ เป็นยาเรนูใช่ <laughs> ตัวยาเรนู
บักจอก กูสิมารับสื่อบ่อยากอยู่บ่ มึงสิถ่ายบ่ เอ้า
เอา
ต้องทาละตัว
มาหลายครับเนาะครับอีหยังเนาะ
หากแทบตาย
อีหยังครับ
จังไหนก็ต้องทา เอ้าทา
อะไรครับ
ไปลบอยู่คุณ
เอาอย่างครับ
ไอ้เจ้าเคยขี่ตือกหลายแท้ โตกับบ่จ้อยนะ
<laughs>
มันบ่เกี่ยวคนจอยคนอ้วน มันขึ้นอยู่กับเทคนิคเว้ย
เทคนิคอีหยังครับ หรือว่าอ้ายใส่วิธีสวน
แม่นสวนไหลออกมาแล้วขี้กระตือกไหลมาปั๊บมึงเป็นบ้าดิไอ้จะไปสวนเจ้าของ
สวัสดีค่ะพูดคุยทักทายกันได้นะคะ support หนูได้นะ
บ้าดิ มึงบอกกูให้ฟังนะ ขี้กระตือกกับส่วนหนึ่ง ขี้กระเดือนกับส่วนหนึ่ง <laughs> ตัวขี้กระเดือนนะมาทาสีขาวเว้ยนี่ความคิดกูฉลาด
อ้าย คืออ้ายเคยไปส่งผมอยู่นะตอน
ส่งกูเลย
อ๋อ
โอ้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 ย เคยจะส่งมึงนี่ล่ะอยู่ไหนกับรถบัสแม่นบ่น่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่มีกระเทยน้อยๆผู้นึงน่ะ
เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะทุกคน
โอ้
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว
แกอยู่เนาะมีเนาะที่มันงามมื้อนี่
กินข้าวเสร็จแล้ว
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มูบ่
สวัสดีค่ะพี่วีหก
ผู้ใดเนี่ย
จอกครับ
สวัสดีพี่
บักจอ
อะไรอะเด็กสุรินทร์ด้วยเดี๋ยวนี้มีแต่เด็กสุรินทร์
นั่นเขียวเลยมึงน่ะ
แล้วอ้ายเฮ็ดหยังครับเดี๋ยว
มันรู้อะ
บ่ได้เฮ็ดหยังนะกูนั่งมอไซค์ซื่อๆนี่ล่ะ
บ่แม่น